ชิบะตาเลซาชิบะตาเลเย้ โอ้ชิบะตาเล ถ้ามันมีขาอีกสองข้างจะคืออยู่แต่ไม่มีขาสองข้างยังไงมันไม่มีสี่อ่ะ
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำลาวาบักร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
พูดมากอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว
ไปได้หมด
เชี่ย
ไอ้ เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ไอ้
อ้วนแบบนี้
คิดว่าอยู่ข้างบนแล้วจะรอดเหรอ
อ่ะเอออืม อ่ะ
เอ้ย คุณเอาคนนี้ไปด้วย
เฮ้ย อย่า
เออ เอาเลยเอาเลยอย่างนั้นแหละ
ทำไมไม่เป็นเหมือนกันอ่ะ
เอ้ยอย่าครับอย่าอย่าครับอย่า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 
ไม่ได้หรอก
อ๋อ อ๋อมาอะไร
เอ้ย
หมา หมาน้ำท่วมในสมอง
ครับอย่าเข้า
หมาหัวปูด
ครับอยากเข้าแก๊ง
ใช่ใช่
อยากได้อยากได้ไม่อยากเข้าไม่
นี่ทำไงวะ
อยากเข้าไม่อยากเข้าไม่ หัวปูดละ
จะเบี้ยวแต่ผมก็ไม่เคยเลี้ยวอ๋อ
ได้เลยตาเหล่ทุกตัว ไอ้เหี้ย กองหมาดูดิกองหมา
ยืนข้างมัน
เยี่ยวใส่เลยครับเยี่ยวใส่เลยครับเยี่ยวใส่เลยครับ
โอ้โหโอ้ยมาเป็นตันเลย
เอาดีพี่เอางั้นเลยเหรอ โห
ตดเข้าไปตด
เอางั้นเลยเหรอ
ขี้เด้อจริงๆ <laughs> ขี้เด้อ
ทำไมอะพี่
เฮ้ยอวดปลาขิง
อุ้ย ขิงทั้งสวนอ่ะโคตรแย่
ขิงเลยขิงเลย ขิงเลยขิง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 
ครับครับเหมือนปลาทูเลยครับ
ไอ้ตรงเนี้ยกูให้หมดเลยกูเอาไปย่างให้หมดเลยตรงเนี้ย อยากกินหมาย่างว่ะ โอ้โหเยอะมากเพียบเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮียเลยน่ะเฮ้ยเฮ้ย
เยี่ยวใส่มัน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 
โดนเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ
เยี่ยวมันเยี่ยวแต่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 มัน เยี่ยวแต่มัน
เฮียเลยเนี่ยใครทำวะ
เลยแต่มันเลยแต่มันเลยแต่มัน
โอ้ขอโทษกับพี่ขอโทษกับพี่ ขอโทษกับพี่ จะไม่เอาหมาจะไม่กินเนื้อหมาแล้วครับพี่
เอ้ยคนสกลนครกินหมา
ไอ้คนสกลนคร
กำลังจะเล่นด้วยเลยหายไปก่อน พี่ชายตกปลา ต้องกระโดดใส่ดึง ดึง
โอ้ย
บังเลย เฮ้ยไอ้นี่คุ้นๆเหมือนเคยเจอเมื่อวาน
เขาไม่อยู่
นี่
โอ้โหไม่ต้องอวดได้ปะ
โอเคไม่อวดก็ได้
ไม่ใช่ละไม่
เฮ้ยมีคนอวดมีคนอวดปลาวิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลยนี่วิ่งใส่เลยนี่นี่
เป็นเลยมาด่า
เอ้ยเอาดีนี่เอาดีนี่นี่เอาปลาเอาปลา
มึงตกยังไงเนี่ย
ขิงเหรอขิงเหรอนี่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 ขิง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 เหรอขิงเหรอมึงไปไหนมึงไปไหนนี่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  อวดปลาอวดปลา ไอ้พวกนี้กำลังตั้งเป้าหมายตกปลาตัวใหญ่กันเสียใจด้วยเพราะว่ามันไม่มี drop เพราะว่าของที่ผมได้มามันคือของแอดมิน เสียใจด้วยนะน้อง เสียใจด้วยกับคนที่พยายามหา
มา
แล้วจะไปตกมันได้ฉลาม
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ยี่สี่ชัดเจนจัด
เดี๋ยวใครก็ดูกูไปดิ
เจมอะไรเจม นี่นะ
เขาคุยอะไรกันน่าอยากมีส่วนร่วม
ไม่ได้บูลลี่ โอ้บูลลี่อะไร
เจมันงงว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งที่ก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น
อ๋อไม่ ไม่ได้โทรศัพท์
แมว
เรามีเพื่อนแล้ว หมาหมา
ฮะ
เอ้ย pariwat บอก
ใครวะ
เอ้ย pariwat ตัวจริงปะเนี่ยเอ้ย
ไม่มีคนอ๋อมีคนอยู่ข้างบนนี่หว่ากำลังพูดเลยว่าไม่มีคนอยู่ตรงนั้นน่ะ ฉันพูดผิดฉันขออภัยด้วยและฉันกำลังจะขึ้นไปตรงนั้นน่ะ ดูสิเขาทำอะไรอยู่คนเดียวอ่ะตกปลา โอ้ตกปลา ตกด้วยดิ ตกด้วยเลยนี่ น้องหมาตกด้วย น้องหมาอยากมีส่วนร่วม เขาอยู่ไหมเนี่ย ทักทายทักทายเผื่อเขาอยู่ ไหมอ่ะหรือเขาไปนอนน่ะหรือเขาเปิดทิ้งไว้แล้วเขาเข้าไปนอนน่ะแต่แล้วก็เปิดระบบฟาร์มไว้อ่ะแต่ว่าเบ็ดไม่ทำงานอ่ะอะไรวะเนี่ย
แสนนะ ขายเยอะๆอ๋อ มันชินแล้วอ่ะเล่นเยอะเล่นแบบเนี้ย
นี่ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยตกใจ
โอ้ย
ดอช อุ้ยยิงปืนได้ด้วย อ๋อ จะทำผมเลย
<laughs> อย่าทำผมเลยทำไปแล้วขอโทษไปละหนีกันเฮ้ย
ทำไมต้องเป็นชีวิตที่หอย เอ้ยกุ้งตามสั่งเอ้ยคืออย่างงี้กุ้งเอ้ยทำไมหมามันตาหล่นแบบนั้นนะ ไอ้ตาเหล่อะทำไมหมามันตาเหล่แบบเนี้ยเอ้ยกุ้งตามสั่ง
บูลลี่ งั้นก็ตาเหล่ด้วยกันซะเลย
เอ้ยไม่ผมไม่อยากตาเหล่ เอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยไม่ พี่เนยผมไม่อยากตาเหล่เลย
นั่นแหละคำสาปว่าหมาคนอื่นตาเหล่ <laughs> แล้วไม่รีจริงเออ
ผมโดนพี่ยิงอีกแล้วเนี่ย แย่ว่ะ โห
หมา
เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่
ไม่ reset จริงเออ
พี่เคยดูช่องนี้นี่
เฮ้ยดูอะไร
แต่ไม่ได้กดติดตาม
เอา
อ้าว อ้าวพูดงี้ อ้าว
เขาไม่กดติดตาม
ทำร้ายผมเลย
พี่เอาตัวผมไปไหน พี่
แต่ไม่ดีเวลา
เล่นได้สุดเลย ไปแล้ว skin แชท อุ้ยล้นเลย
ผมแค่หลุด
ล้นเลย
หมวกหาย
ไม่น่ากลัวได้ พี่อย่าทำผมพี่
หน้าตาเราเหมือนกันเลย
ใช่ไหมหล่อเหมือนกันเลย
เออใช่ so handsome อ่ะ
จริง กำใหญ่
จริง ฮะ อะไรนะ
กำใหญ่กำใหญ่
อ๋อ
handsome handsome
โอเค
handsome